ตอนนี้หลังจากไล่ใช้ไร่เทพอ่ะ
ตอนนี้เก็บได้2 ตัน
2,000 กิโล
เก็บเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานี่คือ 2,000 กิโลไร่นี้
ไร่นี้
ใช่
2,000 กิโลแล้วเราไปขายเป็นเงินได้เท่าไหร่
ขายเป็นเงินโลละ20 บาท
2 1 2 40,000
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันต่างกันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมสจวตเชิญยิ้มนะครับแล้ววันนี้นะครับกับผมสจวตอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอหนองหญ้าไซนะครับแล้ววันนี้นะครับผมและทีมงานไร่เทพนะครับอาหารเสริมไร่เทพซูเปอร์นาโนมาตามคำเรียกร้องที่โทรศัพท์ไปหาพวกเราที่ไร่เทพนาโนนะครับวันนี้อยู่ที่สวน อะไรนะครับบอกไปเลย
สวนของคุณพ่อค่ะ
ครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับลูกสาวเจ้าของสวนพริกนะครับประธานโทษครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอรินแย้มสวัยค่ะ
และตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
อำเภอ
หนองหญ้าไซค่ะ
ตำบ
ตำบลทับหลวงค่ะ
ลทับหลวงนะครับและบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ 70/1 ค่ะ
และอยากจะทราบว่าเบอร์โทรที่นี่ที่จะโทรติดต่อมาเบอร์โทรอะไรครับ
0801138775 ค่ะ
ประธานโทษนะครับพี่ลินนะครับช่วยบอกผมหน่อยแล้วก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ทำไมถึงทำให้สวนพริกทั้งหมด ที่ผมเห็นกว้างขวางขนาดเนี้ย ผลก็ดกใบก็งามทำยังไงครับใช้อะไรบอกผมหน่อยครับ
ใช้ไร่เทพค่ะ
ใช้ไร่เทพนาโนนะครับ
ใช่
ที่ถืออยู่ในมือนี่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไร่เทพคุณภาพขั้นเทพซุปเปอร์นาโนของเรานะครับใช้ยังไงนะครับบอกวิธีใช้ทำยังไงนะครับบอกท่านผู้ชมทางบ้านไปเล่าตามความจริงนะครับผมจะไม่ซักไซไล่เรียงมากเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยเตรียมกันนะครับช่วยเล่าประวัติหน่อยครับ
ค่ะเราก็เริ่มใช้ตั้งแต่เราเริ่มปลูกเลยค่ะพอปลูกลงดินแล้วพอเริ่มมีตาแตกออกมาเราก็เริ่มฉีดเลยพอฉีดแล้วใบจะบานจะสวยยอดจะใสค่ะพอเริ่มมีเม็ดเราก็จะฉีดทุก7 วันค่ะ พอฉีดแล้วเม็ดก็จะสวยค่ะเม็ดเป็นเงามันค่ะ
ใช้ส่วนผสมเนี่ยของไร่เทพของเรากี่ซองและผสมน้ำยังไงครับ
1 ซองต่อน้ำ200 ลิตรค่ะ
1 ซองต่อน้ำ200 ลิตรพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย
ก็เพิ่มเป็น2 ซองต่อน้ำ200 ลิตร
เพิ่มเป็น2 ซองต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ฉีดไล่หมดเลย
ใช่
นะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มฉีดยังไงครับ
ก็ฉีด7 ถึง 10 วัน1 ครั้ง
อ๋อฉีด17 วัน7 ถึง 10 วันต่อ1 ครั้ง
ใช่
พอครบกำหนดปุ๊บก็ฉีดมาอีก1 ครั้ง
ใช่
ใช้เวลาฉีดเนี่ยกว่าจะเก็บเกี่ยวพริกแขกขายได้นี่ใช้เวลาฉีดกี่ครั้งครับ
ใช้ประมาณ ฉีดประมาณ3 เดือน
ฉีด3 เดือนเก็บผลผลิตได้เลย
ใช่ ใช่จะเก็บประมาณวันที่18ค่ะ
วันที่18
ใช่ตอนนี้มันยังแก่ไม่เต็มที่เม็ดก็เลยยังไม่ค่อยใหญ่
อ๋อ
ถ้าแก่เต็มที่มันจะใหญ่กว่านี้อีก
ขอถามหน่อย ทำไม ดินมันเดินแล้วมันหนุบหนุบขาดีจัง
ก็เราฉีดไร่เทพไปดินมันจะร่วนซุยขึ้นค่ะ
ก่อนหน้าที่ใช้ไร่เทพเนี่ย เก็บผลผลิตขายได้วันละเท่าไหร่ขายได้เดือนละเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็ประมาณ500กว่าโล
500 กว่าโลนี่ตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ตีเป็นเงินตอนนั้นช่วง500กว่าโลโลละ20 บาท
5 ถึง 5 10ได้10,000เหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้หลังจากไล่ใช้ไร่เทพอ่ะ
ตอนนี้เก็บได้2 ตัน
2,000 กิโล
เก็บเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานี่คือ 2,000 กิโลไร่นี้
ไร่นี้
ใช่
2,000 กิโลแล้วเราไปขายเป็นเงินได้เท่าไหร่
ขายเป็นเงินโลละ20 บาท
2 1 2 40,000
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันต่างกันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ4 ไร่เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยกี่ลูก
4 กระสอบค่ะ
4 ไร่เมื่อก่อนพี่ลินใช้ปุ๋ย4 กระสอบก็คือเท่ากับ4 ลูก
ใช่
แล้วก็ใช้ปุ๋ยอย่างเดียวเหรอครับแล้วใช้อีก
ใช้ปุ๋ยแล้วก็ใช้ฮอร์โมนอีกหลายๆตัวค่ะบำรุงดอกบำรุงต้นให้ยอดสวยค่ะ
โอ้โหสี่ลูก4 ลูกแล้วใช้แล้วก็ใช้สารฮอร์โมนอีก
ใช่
แล้วตอนนั้นเป็นไงอ่ะ
ก็ลงทุนมากค่ะผลผลิตก็ไม่คุ้มกับที่เรา จะจ่ายค่ายาค่ะ
แล้วตอนนี้ ใช้ยังไง4 ไร่ใช้ยังไงหลังจากใช้ไร่เทพด้วยเนี่ย
ตอนนี้ก็ ลดปุ๋ยลงจาก4เหลือแค่1ค่ะ
เมื่อก่อนใช้ไร่ละลูก
ใช่
เดี๋ยวนี้พอใช้ไร่เทพด้วยมาใช้4 ไร่กับปุ๋ย1 ลูก
ค่ะ
แล้วก็ไร่เทพเรา2 ซองผสมน้ำอีก200 ลิตร
ใช่
เคยบอก ต่อให้คนแถวนี้รอบข้างใช้ไร่เทพบ้างไหมครับ
บอกค่ะ
แล้วเขาเป็นไงครับ
เขาเอาไปใช้แค่หนเดียวเขาบอกไม่ได้ผลเขาก็ไม่ใช้ต่อค่ะ
เอาทำไมเขาใช้หนเดียวแล้วไม่ได้ผลแล้วถึงไม่ใช้ต่อแล้วเราไม่อธิบายเขาฟังเหรอครับ
ไม่ค่ะเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆมันจะไม่เห็นผลในครั้งแรก เขาก็ไม่สนใจค่ะ
คือเหมือนกับว่า เขาอยากได้สารเร่งผลิตให้ผลมันไวๆเพื่อจะเก็บเงินไง
ใช่ ที่มันเร็วกว่า ใช่
แต่ของเรานี่ทำไปแบบ ไม่ต้องรีบแต่ว่าได้ผลแน่นอน
ใช่ค่ะ
เงินก็ได้เยอะ
ใช่
ไม่เป็นสารเคมีตกค้างด้วย
ค่ะ
และเราสองคนนะครับและทีมงานสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ